สวัสดีจ้า มื้อนี้เก่งสิพามาผ่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนาะจ้า นี่ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษพะนะ เพิ่นว่า นี่เก่งสิมาลิ้มลองรสชาติให้เบิ่งจ้า ว่าสิเป็นจั่งใด พี่หญิงก็ดีใจหลายว่าแม่สั่งทุเรียนมาอีกแล้วนะคะ ของโปรดนางประมาณนี้จ้า นางก็มาเลือกมา บัดนี้เก่งสิมาผ่าหน่วยนี้ก่อนจ้า หน่วยนั้นเก่งยังแกะเนื้อมันเบิ่ง มันยังบ่ทันได้นิ่มปานใดจ้า แต่หน่วยนี้น่าสิโอเคพอกินแล้ว บัดนี้เรามาเริ่มผ่ากันเลยจ้า ผ่าทุเรียนดูหลายจนว่าชำนาญการแล้วจ้า แต่ว่าหน่วยนี้มันหน่วยใหญ่เนาะ มันก็เลยผ่ายากจักหน่อย บ่รู้ว่าแฮงเฮาบ่ถึงประมาณนี้จ้า เก่งก็คุมอยู่ว่าซั่น มื้อนี้เก่งไปเก็บเห็ดเผาะ โอ้ย สะออนเห็ดเผาะแหม เก็บดีคักดีแน่จ้า มื้ออื่นยังสิไปอีกอยู่ มื้อนี้ได้ทั้งหมดโล 2 ขีดจ้า ไปเก็บเห็ดเผาะ โอ้ย มันหลาย มันหลาย พอดีวันหยุด 3 มื้อ เก่งสิไปทุกมื้อเลยเก็บเห็ดเผาะ ทีแรกว่าจะไปไหว้หลวงปู่ศิลา แต่ว่าบ่รู้ว่าสิฮอดวัดเพิ่นบ่ เพราะว่าคาสะออนแต่เห็ดเผาะเนาะจ้า เพราะว่ามันหยุดงาน 3 มื้อ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์จ้า หยุด 3 มื้อ นี่ผ่าออกมาแล้ว เราก็ผ่าออกมาเป็นชิ้นๆ จั่งซี้ก่อน นี่จ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวเก่งสิมาเว้ารสชาติให้ฟังว่า ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษกับทุเรียนขอนแก่น หมอนทองขอนแก่นนี่ แล้วก็ทุเรียนจันทบุรี แล้วก็ระยองว่าความแตกต่างมันเป็นจั่งใดเด้อจ้า เดี๋ยวเก่งสิอธิบายให้ฟังว่าเก่งกินไปแล้วนี่เก่งมีความรู้สึกจั่งใดประมาณนี้ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้า นี่เราก็ผ่าออกไปก่อน มีทั้งหมดห้าพูจ้านี่ หน่วยนี้ประมาณ 3 โลได้อยู่ บัดนี้มันหน่วยใหญ่ มันก็หยิบยากเนาะ มันก็บ่คล่องปานใด แต่ว่าคันหน่วยน้อยๆ น่ะผ่าง่าย ผ่าง่ายอีหลีจ้า อันนี้มันหน่วยใหญ่ มันก็ผ่ายากจักหน่อยนี่ พูแรกมาแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ นี่ ว้าว ตาแซ่บคัก นี่จ้า ก็ได้ประมาณนี้ นี่พูแรกจ้า เก่งสั่งมาทั้งหมดสองหน่วย แต่ว่ามื้อนี้เก่งสิผ่าหน่วยเดียวก่อนเด้อจ้า เพราะว่าหน่วยนั้นมันบ่ทันได้สุก เก่งแกะเบิ่งเนื้อมัน มันก็ยังบ่ทันนิ่มอะนะ ก็ยังแข็งๆ อยู่ ประมาณนี้จ้า นี่พูที่สอง ได้ทั้งหมดประมาณห้าพู แต่ว่าสิมีสองพูหนึ่งใหญ่ใหญ่จ้า อีกสามพูหนึ่งก็เป็นพูน้อยๆ ประมาณนี้ ทุเรียนศรีสะเกษเก่งสั่งมากินยามใด บ่เคยเปลือกบางจักเทื่อจ้า จะเปลือกหนาแบบนี้ บ่บางจักเทื่อ บ่รู้ว่ามันเป็นนำหยัง หรือว่าเป็นนำอายุของทุเรียนก็บ่รู้ คันเป็นทุเรียนทางระยองจันทบุรีนี่ เปลือกเขาจะบางเนาะจ้า เปลือกเขาบาง แล้วก็กลิ่นจะฉุนนิดนึง ก็คือกลิ่นทุเรียนเฮาเคยกินนั่นล่ะจ้า แต่ว่าคันสิเป็นทุเรียนศรีสะเกษนี่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนี่ คือกลิ่นเขาสิบ่แฮงจ้า แต่ว่าเขาก็ยังสิมีกลิ่นนิดนึงกว่าทุเรียนขอนแก่นอยู่ ทุเรียนขอนแก่นนั่นจะบ่มีกลิ่นของทุเรียนเลยจ้า จะเป็นคือเหมือนเฮากิน เหมือนเฮากินมะม่วง แต่ว่าเนื้อละมุนจ้า ทุเรียนขอนแก่นเนาะ ที่เก่งเอามาปาดสู่เบิ่งรอบที่แล้วเนาะจ้า ที่เป็นทุเรียนขอนแก่น อันนี้ทุเรียนศรีสะเกษนี่จะมีกลิ่นขึ้นมาจากทุเรียนขอนแก่นนิดนึง แต่ว่าอ่อนกว่าทุเรียนจันทบุรีกับระยองเด้อจ้า นี่พูที่สี่จ้า ผ่าไปมีทั้งหมดห้าพูมั้ง อันนี้พูที่สี่เนาะ บัดนี้เก่งชำนาญแล้วเด้อจ้ากับการผ่าทุเรียนนี่ บัดนี้นอกเรื่องจักหน่อย ขอนอกเรื่องจักหน่อย โอ้ย เสียดายเลขมื้อนี้ มา 593 พะนะ เก่งซื้อนั่น 596 เสียดายคักอีหลีนั่น เก่งก็ซิมเบิ่งคำหนึ่ง ซิมไปคำหนึ่งแล้ว มันหวานจ้า หวาน หวานมากเลย แต่ว่าคันสิเทียบกับทุเรียนขอนแก่นที่เก่งซื้อมามื้อนั้นนะจ้า มันสิเป็นแบบ ทุเรียนขอนแก่นน่ะมันจะออกหวานนิดนึงจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อย พี่หญิงลองซิมคำแรกจ้า แซ่บบ่พี่หญิง แซ่บมากแม่ว่าซั่น ยกนิ้วให้เลยพี่หญิงว่าแซ่บ แซ่บ